ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับค่ำคืนนี้นะครับหนึ่งคู่ครับอยากให้อยู่ลิเวอร์พูลทั้งใจครับเพราะว่าน่าจะเก็บชัยสามแต้มได้แน่ๆครับทำแต้มขึ้นไปไล่จี้แมนยูในการจะไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆของนักเตะ ดอท คอม ครับอยู่กับผมพีนักเตะครับวันนี้พีจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่นี้เตะในเวลาห้าทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราประเทศไทยนะครับระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับวันนี้ทัศนะว่าให้อยู่ทางลิเวอร์พูลนะครับโดยสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นครับพี่คิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะ หนึ่งศูนย์ ไม่ก็ชนะ สอง ประตูต่อหนึ่งครับทำไมถึงคิดแบบนี้ครับอย่างแรกคือไปดูเรื่องของตัวผู้เล่นสำหรับตัวผู้เล่นคู่นี้อาจจะไม่ค่อยมีการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเพราะว่าตัวหลักนะครับที่ผ่านศึกมานะครับในช่วงหลังอยู่กันครบเลยนะครับฝั่งลิเวอร์พูลอาจจะมีคนที่บาดเจ็บไปทางเตียโก้หรือว่าไบเซติสครับแต่ว่าหลักๆตอนนี้ที่ลงสนามครับสำคัญสำคัญเลยนะครับอาฟันไดยังประจำการในแนวรับครับส่วนในประตูก็เป็นทางอลิสันเบเกอร์ที่สำคัญอีกคนหนึ่งก็คือฟอร์มดีมากก็คือทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ในช่วงประมาณสักสี่นัดหรือว่าห้านัดหลังสุดนะครับก็เล่นเป็นตำแหน่งของ invert fullback แล้วก็ทำผลงานได้ดีครับส่วนสำหรับในแนวรุกสามารถจะเลือกใช้ได้ครับทั้งคอดี้กัปโปนะครับที่ก็มีฟอร์มค่อนข้างดีขึ้นนะครับแล้วก็ยิงประตูได้โมฮัมเหม็ดซาลาห์เองนะฮะรวมไปถึงทางดาวินนูเนสครับก็สามารถจะลงประจำการได้นะฮะหรือว่าจะไปทางลุยดิอาสก็เรียกว่าสามารถจะลงได้ full team ครับส่วนทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับค่ำคืนนี้ตัวผู้เล่นก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับที่เจ็บไปนะครับก็ไม่ได้เป็นตัวผู้เล่นชุดหลักครับยังมีอีวานโทนี่ซึ่งเบรนท์ฟอร์ดต้องบอกว่าเป็นทีมที่ผู้เล่นค่อนข้างตัวใหญ่นะครับบอลโยนค่อนข้างดีแล้วก็บอลมาเท้าค่อนข้างดีครับโดยสำหรับอีวานโทนี่น่าจะสร้างปัญหาให้กับคู่กองหลังของทางลิเวอร์พูลนะฮะอย่างทางฟันไดส์ครับแล้วก็โกนาเต้ได้ครับพูดถึงตัวผู้เล่นไปแล้วที่ไม่ได้มีความแตกต่างนะครับทีนี้ทำไมพีถึงให้ลิเวอร์พูลชนะนะครับ หนึ่งศูนย์ หรือว่า สองหนึ่ง ครับเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็เรื่องของ passion ครับไปดูฟอร์มการเล่นกันก่อนแล้วกันครับลิเวอร์พูลในช่วงหลังมาต้องบอกเป็นทีมที่ฟอร์มร้อนแรงมากครับชนะมานะครับรวดรวดมานะครับห้าเกมแล้วครับคือถ้าเกิดย้อนไปก่อนคือเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลแพ้ก็คือเกมที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่หลังจากนั้นครับในเจ็ดเกมในเจ็ดเกมลิเวอร์พูลสะดุดเสมอไปสองเกมแต่ว่าก็เก็บแต้มได้นะครับแล้วมาสำหรับในห้านัดหลังนะครับชนะรวดฟอร์มร้อนแรงมากแม้ว่าจะเป็นการชนะนะครับคือถ้าเกิดย้อนไปในการชนะห้านัดหลังสุดเนี่ยนะครับเป็นการชนะที่เสียประตูไปสี่นัดมีเกมล่าสุดแหละที่ชนะได้นะครับหนึ่งต่อศูนย์ในการไปชนะฟูแล่มซึ่งก็เป็นทีมกลางตารางเหมือนกันครับฟอร์มครับลิเวอร์พูลเจ็ดนัดไม่แพ้ใครเสมอสองแล้วก็มาชนะรวดห้านัดตรงนี้ครับอาจจะมีเสียประตูไปบ้างครับจึงคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้ หนึ่งศูนย์ หรือว่า สองหนึ่ง ทีนี้ไปดูเบรนท์ฟอร์ดก่อนทีมนี้ก็จริงๆก็หนักใจครับเพราะว่าฟอร์มดีมากๆครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดในสามนัดหลังสุดนี้ก็ไม่แพ้ใครครับเสมอก่อนแล้วก็มาเก็บชัยได้รัวๆสองนัดนะครับมีการเสียประตูด้วยเหมือนกันครับแต่คิดว่าการชนะของลิเวอร์พูลฟอร์มที่ร้อนแรงก่อนแล้วก็ด้วยการเล่นที่มันเข้าขากันมากขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้ลิเวอร์พูลชนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นชนะ หนึ่งศูนย์ clean sheet แค่ลูกเดียวหรือจะเป็นการชนะ สองหนึ่ง ครับ ปิดท้ายกันที่จุดสำคัญเลยที่คิดว่าค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลทั้งใจครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือเรื่องของ passion ครับช่วงนี้เป็นช่วงของปลายปลายฤดูกาลแล้วนะครับเราก็จะเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าใครจะได้แชมป์นะฮะก็มีการขับเคี่ยวกันแมนซิตี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสมากกว่าแล้วก็เป็นอาร์เซนอลนะฮะที่จะลุ้นสอดแทรกครับใครจะไปโควต้าฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนิวคาสเซิลค่อนข้างจะทางสว่างไสวครับแล้วก็เป็นการบี้กันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกับทางลิเวอร์พูลอาจจะพูดว่าบี้ตรงนี้ได้เหมือนกันแต่ลิเวอร์พูลก็ต้องระวังครับทีมที่จะมาแย่งโควต้าฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกครับและสำหรับในทีมตกชั้นนะฮะก็จะมีการวิเคราะห์กันแล้วก็ทีมกลางตาราง เบรนท์ฟอร์ดผมวางไว้ว่าตรงนี้เนี่ย passion ในการเล่นครับลิเวอร์พูลลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้แต้มอยู่อันดับเก้านะครับจริงๆลิเวอร์พูลเพิ่งไปชนะฟูลแลมมาทีมอันดับสิบนะครับแล้วมาเจอเบรนท์ฟอร์ดอันดับเก้าซึ่งตอนนี้อันดับเก้าของทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับแต้มเนี่ยไม่ตกชั้นแน่นอนแล้วครับส่วนแต้มจะทำพื้นที่ไปลุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปอย่างยูฟ่ายูโรปาลีกก็ไม่น่าจะไล่ลิเวอร์พูลทันเพราะว่าแต้มค่อนข้างห่างเหมือนกันครับในเชิงทฤษฎีเป็นไปได้แต่ว่าปฏิบัติเป็นไปไม่ค่อยได้แล้วนะครับฉะนั้นเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่มีลุ้นได้หรือว่าเสียอะไรนะฮะน่าจะประคองจบนะครับในช่วงกลางตารางนี้ตรงกันข้ามกับลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลมีการลุ้นบี้และก็โดนไล่บี้เหมือนกันครับสำหรับพื้นที่ของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนตอนนี้ไล่บี้กันมีลิเวอร์พูลกับแมนยูครับเกมนี้เนี่ยหงแดงลงเตะก่อนแมนยูลงเตะทีหลังนะครับก็ถ้าเกิดหงแดงเก็บชัยในเกมนี้ได้ก็จะไล่บี้แมนยูครับเหลือเพียงแค่แต้มเดียวโอเคอาจจะแข่งมากกว่าแต่ว่าการไปไล่บี้เหลือแต้มเดียวจะทำให้แมนยูกดดันได้เหมือนกันครับอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังเหมือนกันครับหงแดงตอนนี้คือถ้าเป็นทีมที่ตามมาในการจะลุ้นพื้นที่ยูฟ่ายูโรปาลีกแอสตันวิลล่าเนี่ยก็เรียกว่าน่าจะหมดลุ้นไปแล้วครับรวมไปถึงท็อตแนมฮอสเปอร์อาจจะหมดลุ้นไปแล้วฉะนั้นผมมองว่าทีมที่จะลุ้นไปฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกตอนนี้นะมีโควต้าแค่สองทีมก็คือหนึ่งลิเวอร์พูลที่ฟอร์มดีกับสองคือไบรตันไบรตันเนี่ยตามหลังลิเวอร์พูลก็จริงแต่ว่าเขาแข่งน้อยกว่าถ้าเขาแข่งครบๆนะครับอีกสองนัดที่เหลือตกค้างเขาจะแซงหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะขึ้นมาเป็นอันดับห้าแล้วก็ไปพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกฉะนั้นเกมนี้หงแดงมี passion ในการจะไล่บี้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็ต้องทำแต้มทิ้งห่างไบรตันเพื่อจะไปฟุตบอลยุโรปเหมือนกันครับจึงเป็นที่มาของการวิเคราะห์ว่าค่ำคืนนี้ครับลิเวอร์พูลที่ฟอร์มดีกว่าดีกว่านะฮะพอสมควรนิดหนึ่งแล้วกันแล้วก็ passion ที่ดีกว่าจึงคาดว่าลิเวอร์พูลจะชนะไปได้ไม่ หนึ่งศูนย์ ก็ สอง ประตูต่อหนึ่งครับนี่เป็นการวิเคราะห์จากผมนะครับพีนักเตะครับติดตามได้สำหรับในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ